สวัสดีค่ะขวัญ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรคะ
ก็มาเป็นเสมือน cleaner ของ Sanitary Number 9 นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น
อ๋อ
center ใหญ่ของที่นี่เลย ซึ่งมันจะมีห้องอาบน้ำหญิงอาบน้ำชาย ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย รวมไปถึงทารกคนชราพิการ แล้วก็ห้องน้ำเด็ก
อ๋อ อ๋ออันนี้มันอยู่ในแคมปิ้งอะเนาะ
แล้วก็โซนซักล้างใช่ แต่โซนซักล้างจะมีสองโซนนะ
อ่า อ่าฮะ
Sanitary เนี่ยจะใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุด
จะใหญ่สุด
ใหม่ที่สุด
แล้ว เออเล่าให้ฟังหน่อยว่าคนที่มาเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างเรื่องภาษาหรือว่าskill อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงตัวคนที่จะมาทำงานเนาะ
อ่า
ตัวคนที่จะมาทำงานถามว่าเตรียมอะไร เตรียมใจจ้า เตรียมใจและเตรียมตัวในการที่เราจะต้องมาใช้แรงงานอย่างเต็มสูบนะคะ
<laughs>
ไม่ว่าเราจะเรียนสูงส่งมาขนาดไหน
อ่า
จะบอกว่าภาษามีความสำคัญไหมยังคงมีความสำคัญอยู่ แต่ว่าพอเรามาทำงานอะเราจะมี leader ที่เป็นแม่บ้านเป็นชาวพื้นที่อยู่ ซึ่งบางคนเขาจะไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษเลย สิ่งที่เราทำได้ก็คืออ่านจาก
อืม
body language หรือ
อ๋อ
ถ้าเจอเพื่อนที่เป็นวัยรุ่นหน่อยเขาก็จะยอมพิมพ์ Google Translate ให้
อ๋อโอเคนั่นก็คือแนะนำว่าได้ภาษาประมาณถ้าสมมติเป็นแม่บ้าน
อ่า มัน
basic ก็คือใช้ได้
อ่า
communication ได้ในส่วนหนึ่ง
ใช่ควรจะมีภาษาไว้ส่วนหนึ่งแต่นะสำหรับคนที่จะมาในรอบหน้าแนะนำเลยศึกษาคำโครเอเชียที่เกี่ยวกับตำแหน่งของตัวเองไว้ล่วงหน้าด้วย
อ๋ออันนี้คือเป็นทิปว่าเออมันจะทำให้เข้าใจกั่นมากขึ้น
ใช มันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นอย่างน้อยเราจับได้เป็นคำคำอ่ะมันก็ยังดีกว่าเราไม่รู้เรื่องเลย
อ่าแล้วก็คือ
เพราะเขาจะพ่นออกมาแบบ
โอเคโอเคแล้วถ้าเป็นเรื่องประสบการณ์ล่ะคือทำไมถึงคิดว่าควรที่จะมาทำงานต่างประเทศหรือว่าทำงานที่โครเอเชียคือได้ประสบการณ์อะไรตรงไหนในจุดจุดไหนบ้าง
อืม ในความรู้สึกนะอันนี้เล่าจากเรื่องของตัวเองคือจริงๆทำงานในระบบราชการไทยมาเป็นเวลา13ปีนะคะเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าไทยมันเป็นยังไงเนาะแต่ทีเนี้ยอยากโดดออกจากความจำเจในแบบเดิมโดยที่ไม่ต้องหมายว่าเราจะต้องมาเจอความลำบากหรือเราไม่ต้องหมายว่าเราจบวุฒิอะไรมาแล้วเรามาทำอะไร
อืม
ก็เราแค่มา
อืม
make money ไง แล้วการ
อืม
make money เนี่ยการที่เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองมันทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่ได้สิ่งแวดล้อมใหม่ได้เพื่อนใหม่ได้ไปเที่ยวคำว่าได้ไปเที่ยวเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อตั๋วบินไปนู่นไปนี่แต่การที่เราได้ไปดูบ้านเมืองใหม่ๆมันก็ทำให้เราได้เปิดโลกอีกใบหนึ่งของเรา
อืม
ซึ่งมันโอเคมากๆในการที่จะมา
อ๋อ แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเรามีโอกาสได้อยู่ต่อหรือว่าได้ทำงานที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้จะมาไหมหรือว่าจะแนะนำคนอื่นมาไหม
ทำงานตรงนี้ มานะจริงๆอยากให้มาสำหรับน้องๆที่เรียนจบใหม่หรือว่าจริงๆถ้าเกิดว่ายังว่างอยู่อ่ะอยากให้ มาลองก่อนเพราะว่าคนเราอ่ะกว่าจะไปที่สูงอ่ะมันก็ต้องอยู่ในจุดที่แบบเคยทำงานในระดับเล็กๆไปก่อนอ่ะ
อ๋อมันเหมือนการมาเริ่มชีวิตใหม่ใช่ไหม
เออ ใช่มันการมาเริ่มชีวิตใหม่เนี่ยเรียกตัวเองว่า set zero เพราะมัน zero จริงๆคำว่า zero คือไม่ใช่แบบว่าไม่มีตังค์แต่ว่าคือเราไม่มีประสบการณ์ไม่มีเรื่อง
อ่า อ่าอ่าไม่มีคนรู้จัก
ภาษาไม่มีคนรู้จักไม่มีอะไรเลย
อ่าโอเคก็ดีนะอ่า
เออ ใช่แล้วเราก็มาอ่าน body language เขาด้วยบอกอย่างที่บอกภาษาอังกฤษสำคัญยังคงสำคัญอยู่แต่ว่าก็นั่นแหละถ้าศึกษา คำโครเอเชียง่ายๆมาบ้าง
อ่า
อันที่เกี่ยวกับตำแหน่งที่ตัวเองแสดงก็จะดีใช่
อันนี้คือด้านหลังนี่คือคนที่ทำงานด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่คนนี้จะเป็นวัยรุ่นหน่อยนะคนนี้อายุ22
อ๋อโอเคโอเคใช้ได้
น้องคนนี้น่ารักน้องคนนี้เขาจะแบบ Google Translate ได้แต่ถ้าเป็นบางคนที่แบบว่าเขามีอายุหน่อยๆหรือว่าค่อนข้างจะชาตินิยมอ่ะเขาจะไม่ให้เราใช้โทรศัพท์ในการ translate แล้วก็เขาจะไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษกับเรา
ก็ body language
ไม่มีสักคำเลยใน
ต่อไป
body language เท่านั้น
อ๋อโอเคนั่นก็คือแนะนำให้พูดภาษาได้บ้างแล้วก็คือเข้าใจคนอดทน
ใช่
อดทนแล้วก็มาเอาประสบการณ์มาเริ่มอะไรใหม่
เพราะว่าในการอยู่ตรงนี้นะบอกก่อนเลยนะว่าไม่ว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนตรงไหนอะ กระบวนการในการทำเหมือนกันคือเช็ดล้างขัดถูทำความสะอาด keep clean
ๆอ่า
แล้วก็ทำให้มันแห้งตลอดเวลา
โอเค
แต่มันขึ้นอยู่กับ leader แม่ป้าของเราว่าเขาชอบให้ทำแบบไหน
มีแม่ป้าด้วย อ่าโอเคก็คือมี buddy เดี๋ยวแอบไปถ่ายด้านในต่อ
เออ ใช่เราต้อง adapt ให้ได้นะ
ด้านในก็จะมีน้องน้องสวยเดินขัดอยู่
เออ น้องสวยน้องคริสติน่าน้องสวย
ใช่ ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่
กว้างมาก กว้างมาก
อันนี้คือทำกี่คนสองคนสามคน
เออปกติจะอยู่สองคนแต่กะเช้าอะบางทีก็จะต้องลงสามคนเพราะว่ามันใหญ่มันใหญ่กว่าที่อื่นเลย
ประมาณนี้เลย
เขาสร้างใหม่ คนที่มาปีก่อนก็จะงงๆหน่อยว่า
สวยอยู่
คืออะไรอะไรเงี้ย
อ่า
เนี่ยค่ะ
อ่าตามนี้เลย
มันจะไม่เหมือน แคมปิ้งที่ไทยเลยนะ
ใช่ไม่เหมือนแคมป์ที่ไทยคือมันเป็นทางการ
ลบภาพความกระตุ้งกิ้งกงของภาพไทยไปก่อนนะคะที่ไทยจะมีแค่ลานกลางเต็นท์เป็น service อืม อืม